ระวังระวังระวังค่อยๆค่อยๆ เห็ดถอบปลายฤดูสีทองอาราม ว้าวว้าว
เอียงล่างหนึ่งชั่วโมงค่อยๆคัดออกคอแบบนี้รับรองไม่พิษจ้ะลื่นๆเหมือนราดหน้าเฮ็ดนี่นะเราก็จะกรุบๆอร่อย เข้าก่อน
อันนี้แก่แล้วเนาะ
ได้อยู่จ้ะนี่งาม นี่ไม่เอา นี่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 เอาละ
แก่แล้ว
นั่งกับชันดี
ใช่
ชันอยู่ตรงนี้จ้ะ
ระวังครับระวังระวัง
ปล่อยลงเนอะ
เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆ
โคกับเก่า เฉียงเฉียง
ครับ เดี๋ยวดีๆเดี๋ยวดีๆ
ตามต้นไม้ใหญ่ไป
ขาลงใช้ย่อยนะถ่ายทำให้รับชมเป็นระยะระยะ
ขาลงเดี๋ยวจะปวดหน้าขาหน่อยจริง
ครับ
ติดกล้องเขาได้อันตราย
อ่ะ ลงยังไงให้ได้เจอเห็ดอีกละ ไป โอ้อะไรขาวๆ
เห็ดถอบ
แป๊บนึงนะ
ขาวแต่ขาวหว่าเห็ดถอบ
อืม
แต่แก่ละ
เห็ดถอบปลายฤดูแต่ว่าน่าจะแก่แล้วเนาะ
เป็นเชื้อปีหน้านะ เป็นเชื้อได้อยู่
นี่แก่แล้ว
เป็นเชื้อเป็นเชื้อ
ครับเห็ดถอบ อ่ะ สุดๆครับพี่มีสุดๆครับ
นู่นข้างลงอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว เห็นอะไรแยงตา
ขาวๆอีกละ
ครับ
เออ
ระวังระวัง
ลื่นแต่ละลง
โอ้โห
งามงามอ่ะ
อันนี้คือแบบจี
เจ้า
ว้าว นะครับ
จี มีแบบบาน
แล้วก็แบบบานเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แบบบาน
บานเหลืองเหลืองเลย
อืมสวยๆครับ อ่ะเก็บอันไหนก่อน
จี
อ่ะเก็บแบบจีก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จีมีค่ากว่าและจี จีก็คือดอกตูมนะจ๊ะคนเมืองห้องจี
ว้าว
จีหนึ่ง
โอ้
จีสอง
แล้วก็เก็บ แบบบานอีก
บานเอาจ้ะบานแข็งอยู่
อืม สุดๆครับทริปนี้
เป่าแมงออกก่อน อืมออกแล้วเจ้าขาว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 ๆอ่ะ เหลืองเหลือง
เหลือง
<laughs> เงาเงาเลยอ่ะ
แสงอาทิตย์ กระทบกับพื้นผิวเห็ดเห็นไหม อือหือใสอันนี้ใส ใสมาก โอ้
นี่มันพิษนะน่ะ
แต่เห็ดพิษอยู่ใกล้ๆเนาะนี่อันนี้กินได้
นี่กินได้มีปอก มีปอก ว้าว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววู้
ดงดง
เยอะจัง
ดง
ครับ
เอาใกล้ถึงบ้านก็เอาบานที่ได้อยู่ งามก็งามก็เหลืองเหลืองไข่ขนาด
อืม สวยสวย
ว้าว
ว้าว สวยมาก
งามเนาะ
ครับ เป็นไง
งามขนาดนี้เจ้า
อ่ะเดี๋ยวซูมดูใกล้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวหอนเด้อ
อ่ะเก็บไหนก่อน
นี่เล็กๆนี่ก็มี
อ่ะเก็บแบบจีก่อน
จีก็มีดอกก็มีจ้า
อืม
งามเนาะเบเนาะ
สวยครับ
จีจิลิตห้องกับสาวจี
อ่ะเก็บ
จะอร่อยกว่าสาวเท่าอุ้ย
<laughs> อ่ะเก็บแบบบาน อืมสวยๆเลยอ่ะ ครับ ว้าว
เจ้าโอ้นะขนาดลงมาตั้งเพ
อืม ดงเห็ด
โอ้อันนี้เหมาแล้วบอก
ไข่ห่านโอ้ หักไปละไม่เป็นไร
แล้วก็
อืม แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
คะแน น
แป๊บเดียว อึ๊บ
เธอมาหลบทำไมอยู่ตรงนี้จ๊ะ
ว้าว
ไข่สีส้ม อันเล็กๆนี่ลำเนอะโอ้เน่าเอาละ ไปต่อ
ว้าว เจอแล้วเจอแล้ว อ่ะ
อันนี้เหมา
เอาใจคนชอบเห็ด
นี่ เอาไข่ก่อนเนาะ
แบบใครสิ
ไข่ไดโนเสาร์มาแล้วจ้ะ
อืม ว้าว
เอาที่มันไม่เอาที่เราไหว
ใช่เอาที่ไหวครับเอาที่ save ร่างกายเรา
ต้องซึ่งมันใช้แต่มันเยอะมากอ่ะนี่ล้างล้างนี่อ่ะ
จะได้ไม่อันตรายครับ
อันนี้ได้อยู่
เวลาเกาะไม้ก็ต้องเช็คดีๆนะครับว่าอันไหนเกาะได้ไม่ได้นะครับ
ไปไปเดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดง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 
ระวังระวังระวังค่อยๆค่อยๆ
ได้ได้นี่ได้ ใบไม้แห้งอยู่ข้างหลังยืน
ครับ
พี่เทพอันนี้สิบดอก
อืม
พี่มาดูนี่
ว้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> ดงเห็ด ไปถ่ายมุมพูดมา
อันนี้ดงเห็ดของจริงเดี๋ยวนะ
ถ่ายมุมพูดมา
นี่
มาหายังนี่
มีทั้งบานทั้งจีนะครับโอ้
เฮ้ย
ดงของจริงครับ ว้าว
กี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดข้างหลังเธอ
ครับ มาเก็บได้แล้ว
บได้ปีบ้านละเบีย
<laughs>
เจอดงเห็ดหนึ่งดอก สองดอก สามดอกเอาหมดอะเพราะว่าแบบบัดแล้วแน่นอนมันแข็งอยู่
ครับ
นี่หมาเอาขี้ดิน นี่จีได้อยู่อ่ะข้างให้เบียร์ใหญ่ๆนั่นเด็ดเลย
ครับ สวยสวย
เอาขาตั้งบนไปละ อืม
โอ้สวยสวย
งามเนาะ อาดงามเตะอัน
ระวังระวังครับ
ปุ่นก็มีแหมพอทั่วไปพันบ่ปิกละม่วน
โอ้
อืม อืม เอาแล้วนะจ๊ะ
ว้าว
ว้าว
สุดๆนะ
<laughs>
เก็บเก็บ อืม
สวยก็ ดอก เอาไปได้อยู่
สำเร็จเนาะ โอ้ เห็ดแดง อึ๊บ
แดงโก
ครับ
เอาละล้ำเละ
แมวเนาะ
ได้เห็นไข่ห่านแล้วเห็ดนี่มันเอาแล้วอ่ะ
ครับ โอเค
มันจะแห้งๆแข็งๆอ่ะเห็ดไข่ห่านมันจะลื่นๆนุ่มๆ
ใช่ เป้าหมายคือเห็ดไข่ห่านเนาะ
จ้ะ ขาลงก็เก็บไป เจอดงเห็ดเฉยเลยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวไปรังสรรค์เมนูอร่อยๆ เก็บบรรยากาศขากลับกันไปเรื่อยๆ
ไป ขากลับต้องระมัดระวังนิดนึง
แม่นลงยาก ไม่เหนื่อยแต่ อันตราย
ใช่ ไปกลับดีกว่า เห็ดถอบเหรอ
เห็ดถอบช่วงนี้ก็จะแก่หน่อยนะจ๊ะ
มีอยู่
สองตัวนี้ไม่เอาดีกว่า มันจะแซ่บอ่ะ
นี่ ขากลับอีกแล้ว
เกือบย่ำเกือบย่ำ
เกือบเหยียบใส่อะ โอ้โห
โอ้ ปุ่นอันปุ่นหมอเป็นจีอ่ะฮะเนาะ
ว้าว นี่นี่
ปุ่นปุ่นเออเก็บนี่อัน
เก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อนอาทิตย์อันอาทิตย์อัน
อันนี้ดีละดีละดีละมาเอานี่เน่าละ เอาให้ชมบรรยากาศว่าถ้ามาเมื่อวานก็จะได้เยอะกว่านี้นี่มาเอาละ
อ่ะ อันนั้นหักแล้วไม่เอาครับ อันนี้สวยนี่สวยมาก
สองจี
สีทองอาราม
หมดแต่
ว้าว
ต้องมี อี พี ห้า อี พี หกละ
<laughs>
หมวนละ
จัดเต็มเลย เอาให้หลายตอนเลยเนาะคุ้มค่ากับการมาเก็บเห็ด
จ้า
เพราะว่าของหายากในป่า อ่ะเก็บเลยครับ สวย
ดินขี้ดินของมาเขาจะเอาไปกินถ้าไปขายเขาจะเอาตัวมันได้น้ำหนัก
ครับ เราไม่เอานะ
แล้วก็นี
อ่ืมสวย
อืม ไป
พี่พันธุ์ก็ระหว่างทาง เจอเหมือนกัน นู่น
โชว์หน่อยโอ้โห
โอ้โห
ของแท้
ครับ นี่ชันไม่ชันดู ครับเก็บก่อน
สามสี
โอ้ สามจีเหรอ ไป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 
ว้าวแล้วครับ งามขนาดเลย ใครที่เริ่มชม อี พี นี้ อี สอง อี พี ที่แล้วเราไปตามหานะเจอหลายดงเลยเจ้า
ใช่ ตั้งแต่เดินทางตั้งแต่เจอดงแล้วก็ขากลับนะครับ ทำเป็นซีรีส์เก็บเห็ดเลยเนาะ โอ้โห
ไม่ทัน
คุ้มค่ามากซีรีส์เก็บเห็ดของเรา ไป
นี่ขอนี่
เก็บเห็ดป่าโอ้สวย
ขอหม้อนี่
สวยมาก
สามหน่อ
สามหนอ นี่
เห็นก็มุมไก่อะ
เห็นแวบๆ
หนึ่งสองสาม
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
นะ
นี่ก็เป็นซีรีส์เก็บเห็ดที่นานๆเราจะได้ขึ้นมาเก็บนะครับเพราะว่าของมันไม่ใช่จะออกง่ายๆแล้วก็หาไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
แม่ หายาก
หายากมาเองก็น่าจะไม่เจอ
ก็ได้ ต้องหูคนหูแหล่ง
นอกจากเส้นทางจะโหดแล้วจะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ที่จะ ต้องมีแบบ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้ผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
รู้แหล่งเขาอยู่ไหนเห็ดออกตัดใดอ่ะ
ใช่ นี่อืม ครับ สวยๆสวยๆ
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ งามงามนะเห็ดน้อยของฉัน มา
อ่ะคุณแม่
เก็บเลยนะจ๊ะ
ค่อยๆเก็บนะครับ นี
หนึ่ง่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสองครับไป
สอง
แล้วก็สาม
สาม
ว้าว ว้าว
นี่แหมทุงไอ้พานแหมทุง ลุยต่อใกล้ละใกล้ถึง
ลุยต่อขาลงนี่ยากนะครับ
แต่ก็ได้เห็ดนี่ก็หายเหนื่อยละ
ครับ
อ๋อ
ไป่ะ
อ๋อระวังเอง ได้ดิ
นี่คือเส้นทางลำห้วยน้ำไหลผ่าน นะครับ
อ๋อมันไปลุงปุ๊บ
นี่คือ แล้วก็เดินลัดเลาะกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขากลับต้องเดินผ่าน แม่น้ำแม่ลายเนาะ
เจ้า
สวยๆเลย อ่าถึงจุดหมายปลายทางด้วยความสวัสดิภาพเนาะกับแม่น้ำแม่ลายสวยๆตรงนี้นะครับ
เจ้า
อนาคตน่าจะมาหว่านแหหาปลากัน
นั่นแล้ว
แถวๆนี้เนาะ
นี่
โอ้โห
น่าเดินสายไล่พัน
ครับนี่
ได้ใช่ด้านเป็นข้าวป่าเนาะ
เพราะว่ามันเข้าป่าป่าเมียนะ
ไหนอู้
ครับ โอ้มีปลาด้วย
ประมาณประมาณ
มันไม่โดนเรา
ครับ
นี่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 
เอาวานแหกะเน่ประมาณประมาณน่ะ
โอ้มีมีมี
ไอ้พัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยหันว่าเพีย
มีปลามันมีปลามันหรือปลามอนนะ
ไป
อยู่ในนั้น
ไป
เดี๋ยวสักวันผมมา
ครับเดี๋ยวสักวันเนาะ
ปืนนั่นก็มีฮะ
การนานมีอยู่
ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าพันเจ้า
ไอพานขอบคุณจ้านะครับนี่ช่างที่บ้านเรานะครับ
โอ้
ไม่ให้กินด้วย
ฮ่าไป
มีหนอมีเห็ดนะครับ
ไปกันต่อค่ะ
ครับ
ไปเข้าครัวกัน จัดเมนูแซ่บๆ
ว้าว
ขออยู่เนี่ยวันสองวันอยู่ ไปเดินข้ามนู่น
ครับหลังจากบุกป่าฝ่าดงก็นำเห็ดมาล้างสะอาดเนาะ
ว้าวนี่เอียงหลังหนึ่งชั่วโมงค่อยๆคัด
ครับ โอ้โหสวยมากเลย
นี่งามก็เบียร์โอ้เนี่ย
ครับ
ว้าที่ทุก
อืม
งามแต่งามว่า งามเหมือนคนคัดอุ้ยใจ
เออ ของเหลาในป่านะไม่น่าเชื่อเนาะไปหากันมานะ
นี่ เจ้าแกงเห็ดพื้นบ้านคนเมืองเนี่ยแล้วก็เอาตีบานๆเนี่ยไปนึ่งกับน้ำพริกข่า
โอ
สองเม้นูเจ้าแต่น้ำพริกข่าเนี่ยเรามีวิธีทำง่ายๆเลย
ครับ
อันนี้จะเอาใส่ไข่นึ่งก็คือจะในส่วนของเห็ดบาน โอ
อืมเนี่ยเห็ดสวยๆนะถ้าไม่ได้ไอ้พันพาไปนี่คือลำบากเลยเนาะ
้ แม่ละเจ้า
แต่ขอบอกว่าสถานที่ที่เราไปนี่คนเฒ่าคนแก่ขึ้นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้ครับ อืมครับ
เดี๋ยวใส่ในนี้เนาะเจ้า
นะ
เห็ดแก่เอ้ยเห็ดบานเราจะเอานึ่งเจ้า
ครับ
นึ่งกับน้ำพริกข่าเพราะว่าเวลาเอาแกงมันเละหมดนะเบียร์
อันคือบานๆอืม
แต่เราก็เก็บมาเพราะว่าอยู่บนดอยมันงามขนาดเนอะเห็ดบานนี่นะพอ
ใช่ จริงๆขอบอกว่ามีเยอะกว่านี้นะ
พอเอาลงมาจะเป็นประมาณนี้นะเจ้านี่อันนี้รักษาอย่างดีจ้ะอันนี้คือดีที่สุดละ
ครับ ครับ
สภาพนะเพราะว่าเห็ดบานมันจะ อ่อนโยนมาก
มันจะค่อนข้างบอบบางนะครับ
บอบบาง เราจะเอานึ่ง กินกับน้ำพริกข่าคนเมืองนี่แหละโอ้หนักเหมือนกันเนอะ
ครับ
เนี่ยบานนี่เอานึ่งหมดเลย เดี๋ยวจะยอบเหลือน้อยเดียวไม่ต้องใส่น้ำนักนะเจ้า สักน้อยพอละ เจ้าปิดอบไปประมาณยี่สิบนาทีเจ้าหลังน้ำเดือดเนาะมาเตรียมเห็ดในส่วนของแกงเจ้าบ่ต้องดิด ละเอียดมากมองอีกพอดีคำเนี่ยมันก็จะหดตัวนิดหน่อยเนี่ยไม่อยากดีเลยพี่เวีย
สวยเนาะ
มันสวยมาก
แต่ไม่เป็นไรเราต้องทำอาหารนะครับ
แมนแหมไปเนี่ย
อืม
รักษาลงมาลงดอยมายังงามเลยอ่ะ
ครับ
อืม
คือไปเก็บเองก็ประทับใจนะครับเพราะว่าไหนจะต้องเจอกับทางที่ลาดชันเนาะ
เห็ดไข่ห่าน แม่น
ขรุขระเป็นหินอีกนะครับค่อนข้างจะอันตรายนะครับ
อืม แม่น ยายพรกำลังกินครั้งแรกเนาะปีนี้นะ
โอ้คนเฒ่าแก่เพิ่งกินปีแรกครั้งแรก
อันนี้ แกงให้คนเฒ่ากินเจ้า
ครับ
โอ
ปีนี้ครั้งแรกนะ
้ ปอนี่จะบ่ชอบเละ จะชอบหมอกพอดีกรุบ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 
ครับ
แล้วก็บ่ต้องใส่น้ำเยอะประวัตินะ สั่งมา อืมเนี่ยไปเนี่ยอืม โอ้เฮ็ดบ้านเฮามีเฮ็ดพิษเนอะ ดอยบ้านปุงปุงนี่นะของแท้ของแท้
ครับ ช่วงก่อนก็เป็นเห็ดถอบเนาะต่อไปเป็นเห็ดไข่ห่านละ
ปลอก
รอมาอย่างยาวนาน
ปอกคอแบบนี้รับรองไม่พิษจ้ะ
โอ้โห
ตุยตุยงามๆนี่คัดอย่างแบบชวีวิชวีคัดสีชวีวันขนาดนะ
ครับ
ตอนล่าง ค่อยๆคัดเอาสกอตไบรท์ล้างจานที่ใหม่ๆนะ เอามาขัดนิดนึงให้มันออกยากนะอืม
อื ม
โอ้คนเฒ่า
สวยมากเนาะ
คนเฒ่าได้กินละ
ครับ
บ้านเฮาก็ขายบ่แปลงเจ้าถ้าซื้อตามข้างตางก็จะสองร้อยกว่าบาทเนอโลนึงนะ แต่บ้านเฮาขายร้อยปลายร้อย แบ่งกันกินอีเตอร์เนาะเบียเนาะอันนี้ก็บ่ต้องพาละ
ครับ
ปล่อยให้เปิ้นเป็นอันละ
ของเราปีละครั้งก็ต้องจัดนะครับก็เลยทำเป็นซีรีส์หลายตอนแล้วเนาะ
โอ้ แม่นเรียบร้อยแล้วจ้า
ว้าว
เป็นจีนี่เราก็เอาเป็นจีเลยเบียร์นี่อันนี้ของดีนะเนี่ยอยู่ในไข่เลยอะ
ครับ
เป็นจีสีส้มสีแสดอือหือบ่ต้องพาละมันก็จะหด
อ่ะ
ตามพริกแกงเจ้าพริกแกงก็จะมีอันนี้บัดใจนี่น้ำพริกข่า นี่ พริกหนุ่ม หอมแดงหอมขาว กะปิเกลือชูรสรสดีเอ๊ะเบียร์ของกินพื้นบ้านนะถ้ามามีจีนมามีอย่างนะก็บ่ต้องใส่อย่างดับคาว
ครับ แค่นี้ก็กินได้แล้วเนาะไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ก็ได้
แต่ยายพรบอกว่าตุ๊บจะไข่ใส่แห่สองแว่นจะหอมถ้าแกงเฮ็ดนี่นะ
อืม ครับ กะปิมัน
ปีมันนี่ขาดบ่ได้เจ้าคู่กับของกินบ้านเฮาเลย ชูรสรสดีเจ้า หมดเลยนะเองใส่อีนะ จบจบในครกเดียว
ครับ โคลกตำ
ตามเจ้าบางตีก็หารใส่พริกแห้งแต่บ้านเฮาใส่พริกหนุ่มเจ้า ได้แล้วจ้าตามประมาณนี้เจ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย เจ้าพริกแกงนี่ใส่ตอนน้ำมาเดือดจะมาเหม็นกินกะปินะเจ้า จะใครโหลดเอาเฮ็ดใส่เลย มาละจ้ามาละจ้าเห็ด
ของเหลาอีกแล้ว
สวยๆเลย
ครับ
อื
อืม
ม
สีเหลืองอารามสีทอง สีครีม
สีแดงมาหันเตอนะมันจะมีแดง
ครับ
ส้มออกแดงก็มีนะเบีย
โอ้
แกงห้ามเละเกินไปห้ามน้ำห้ามนักเกินไป
ครับ
ขาดบ่ได้เจ้า น้ำหลางครก เรียบร้อยเราซุปอย่างเดียว น้ำออกสังเกต
โอ้ เริ่มหนืดแล้วเนาะ
ลื่นๆเหมือนราดหน้าเฮ็ดนี่นะแล้วก็จะกรุบๆอร่อย แล้วหันก็สังเกตใส่น้ำหน่อยเดียวแล้วน้ำมันออกน้ำในเห็ด
น้ำจากเห็ดนะ
ไม่ต้องใส่เยอะ ระวังรอเห็ดนึ่งซุกเจ้าตำน้ำพริกข่าก็คือวันนี้ใจข่าสดนะใครจะไปเผาก็ได้เจ้าแล้วก็ที่สำคัญวิธีราดแดนน้ำพริกตาแดง ตำใส่ข่าก็คือน้ำพริกข่าแล้วเจ้าวิธีไม่ต้องมาตำน้ำพริกแต่น้ำพริกเยอะแยะมากมาย
ครับลัดขั้นตอนเนาะง่ายๆเนาะ
เราซื้อน้ำพริกตาแดงเจ้าที่เราชอบเนาะ ตีลำๆแล้วก็มาตำใส่ข่าข่านี่เราตำละเอียดละเอียดเลยเจ้า ก็จะ กลายเป็นน้ำพริกข่าเลย ง่ายแง่แป๊บเดียว จ้า
พริกตาแดงใส่เข้าไป
กลายเป็นน้ำพริกข่าเลยเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับ
แต้วน้ำเห็นหน่อย
ครับ
น้ำอุ่น ใส่น้อยหนึ่ง หอม ได้แล้วเจ้าก็จะเหลือแค่นี้
โอ้เห็ด
เห็ดบานๆเหลือนิดเดียว
ว้าว ครับ เห็ดบานก็เอาไปนึ่งได้กินกับน้ำพริกข่านะครับ
เดี๋ยวเรา จะเอารสดีโรยๆหน่อยเจ้าเพิ่มรสชาติ
ครับ
เห็ด นี่เลยจ้าเคล็ดลับความอร่อยของเห็ดนึ่ง โรยรสดีนิดหน่อย ก็เดี๋ยวคลุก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 
เรียบร้อยแล้วก็ต้องมาชิมให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ
กินข้าวแลงด้วยกันเจ้า
ครับนี่หน้าตาของเมนูที่ไปหากันจากป่านะครับ
นี่กะ นี่กะนี่กะจีที่เป็นสีส้มสีแดงนี่สีออกมาแล้วเจ้า
บนดอย
กินเลยเจ้า
เขาจะมีความหนืดเนาะ
อืม ลำ กรอบๆนิดนิดๆเหมาะอือหือ แปลกคนเดียวซึเหมาะ
ครับ
ลำก่อนจะพร กินละ
คนเฒ่าบอกว่ากินแล้วอร่อยนะครับ
นี่จีแน่นอนน่ะ เห็ดหนุ่มเห็ด ไข่ห่านนี่นะเจ้าถ้าล่างแล้วต้องกินทำอาหารเลยทิ้งไว้ไม่ได้
อือหือ
เหมาะแต่เหมาะว่ะ
ใจเย็นใจเย็นนะมืออ่อน ใช้แรงเยอะไปหน่อย
น้ำพริกข่าจิ้ม
อ่ะจิ้มน้ำพริกข่ากินกับเห็ดนึ่ง
เห็ดนึ่ง ปาดโถ
ว้าว
นี่แบบบาน
ครับ
เปิงจากขนาดเจ้า
โดนใจเลยนะ
เจ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนอะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
เจ้า ลำอ่ะ กินน้ำพริกอุ่นลำนะเบียร์นี่ แก้เผ็ดแก้เผ็ด เห็ดไข่ห่าน เหมาะเจ้า